คือเจอปัญหามาคราวนี้ต้องยอมรับว่าเจอเจอปัญหาหนักใช่ไหมครับไม่เคยแพ้การเลือกตั้งไม่เคยเป็นที่สองเลยแล้วมากลายเป็นที่สองต่อไปมันอาจจะพัฒนาไปเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยแข่งกันเองเพื่อที่พรรคหนึ่งเป็นรัฐบาลอีกพรรคหนึ่งเป็นฝ่ายค้านก็ได้นะถ้าพรรคแบบสองปสามปอะไรของเขาเนี่ยมันหมดสภาพไปใช่ไหมเป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะแข่งแข่งกันเองการเป็นพันธมิตรและร่วมมือกันมันยังต้องมีเนื่องจาก เราต้องยังจะต้องแก้กฎหมายหลายหลายฉบับร่วมกัน เรายังจะต้องแก้รัฐธรรมนูญ ร่วมกันถ้าแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยไม่ได้พรรคไหนจะเป็นพรรคใหญ่ไปแค่ไหนก็ตามก็จะเจออุปสรรคก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาของบ้านเมืองได้จริง คือคือเพิ่งหารือกันไปนะครับแล้วก็หัวหน้าพรรคก็ มอบหมายให้มีคณะทำงาน เพื่อที่จะไปรวบรวมสำรวจรวบรวมความคิดเห็นของ ฝ่ายต่างๆของสำนักวิเคราะห์นักวิเคราะห์ กลุ่มคนรุ่นใหม่บ้างใครบ้างที่เขาไปเปิดเวทีเปิดวง แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเป็นยังไงเพื่อไทยเจอปัญหาอะไรเนี่ย ก็ไปรวบรวมครับแล้วก็ จัดวงคุย เพื่อที่จะประเมินว่า เกิดอะไรขึ้นในการเลือกตั้งที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยเราจะต้อง ปรับอะไร มีอะไรเป็นจุดแข็งมีอะไรที่ทำได้ดีและมีอะไรที่เป็นปัญหาต้องแก้ไข แล้ว ใช้เวลาสักระยะหนึ่งสั้นๆอ่ะคงคงไม่รอจน จนเปิดสภานะครับในช่วงนี้ช่วงที่ยังไม่เปิดสภาก็คงจะ ประเมินสรุปแล้วก็ หาทางมาจัดขบวนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ มีการหารือกันแล้วหัวหน้าพรรคก็ได้ ได้มอบหมายไปแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้มันก็จะเกิดขึ้นก็คือการการประเมินการสรุป สิ่งที่ผ่านมาเพื่อที่จะ ปรับขบวนกันต่อ ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่า คือเจอปัญหามาคราวนี้ต้องยอมรับว่าเจอเจอปัญหาหนักใช่ไหมครับไม่เคยแพ้การเลือกตั้งไม่เคยเป็นที่สองเลยแล้วมากลายเป็นที่สอง ทั้งทั้งที่โพลก่อน โพลในวันสมัครก็แล้วกัน พรรคเพื่อไทยนำห่างเลย แล้วผลออกมาเป็นอย่างนี้มันก็ มันก็ต้องศึกษามันต้องต้องต้องประเมินแต่ขณะเดียวกันเนี่ย พรรคเพื่อไทยก็มีจุดแข็งที่ยังยังคงอยู่ นะครับความจริงพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่ ยืนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยยืนตรงข้ามกับเผด็จการ ในช่วง น่าจะประมาณสักสิบกว่าปีสิบสองปีสิบสาม สิบสี่ สิบห้าปีอะไรเงี้ยนะ พูดได้ว่าเป็นพรรคเดียว ที่ยืนอยู่ตรงข้ามกับเผด็จการ เป็นฝ่ายประชาธิปไตย ต่อมามีพรรคประชาธิปไตย อื่นเกิดขึ้น ก็เท่ากับร่วม เป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน ซึ่งมีทั้งร่วมงานกันและแข่งกัน แต่ความเป็นพรรคการเมืองที่ยืนอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยมายาวนานที่สุด เพราะว่าที่เคยสู้เรื่องประชาธิปไตยเข้าไปสนับสนุนเผด็จการกันไปหมดแล้วนี่ ยังคงอยู่ กับอีกอย่างหนึ่งคือการเป็นพรรคที่ ประชาชนเชื่อ จำนวนมากเชื่อ ว่า ทำนโยบายได้ คิดนโยบายได้นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติได้อันนี้มันก็ยังติดอยู่กับพรรคเพื่อไทย เพียงแต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ประชาชนอาจจะจัดลำดับความสำคัญ ของเรื่อง การเมืองเรื่องประชาธิปไตยเรื่องประเด็นทางสังคม อีกแบบหนึ่งไม่เหมือน กับในอดีตที่อาจจะเน้นเรื่อง เรื่องเศรษฐกิจหรือไม่ก็บางช่วง เน้นเรื่องประชาธิปไตยด้วยแต่เพื่อไทยเป็นพรรคเดียวที่ยืนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยมันก็ง่ายนะครับ พอมาเจอสภาพปัญหาแบบนี้ เราสำรวจเราดูว่าสิ่งที่เคยเป็นจุดแข็งทำยังไงให้มัน เข้มแข็งยิ่งขึ้น มันก็ยังมีโอกาสที่จะ ที่จะ ฟื้นคืนมาฟื้นคืนมาหรือกลับมาสู่สถานะที่ ที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งในในคราวหน้าเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้นะจากพื้นฐานแบบนี้และพื้นฐานที่อยู่กับ อยู่กับประชาชนด้วยอยู่กับความเชื่อความ ความเชื่อความเข้าใจของ ของประชาชน แต่ทีนี้ ในโลกที่เปลี่ยนไป การสื่อสารที่เปลี่ยนไปความรับรู้ของคนที่เปลี่ยนไปการจะต้อง สื่อสารต่อต่อประชาชนทั้งตลอดเวลา และในช่วง หาเสียงเลือกตั้ง ก็เป็นเรื่องที่จะต้องเรียนรู้และจะต้องพัฒนาตัวเอง ให้ทันทันโลกทันเหตุการณ์แต่ผมเชื่อว่าถ้าหลายๆฝ่าย รับฟังความเห็นของผู้ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับและทำอย่างที่หัวหน้าพรรค กับแกนนำพรรคกำลังพยายามทำอยู่เนี่ย แล้วก็นำไปสู่การปรับจริงๆนะครับพรรคเพื่อไทยก็ยัง ยังจะ อยู่ในการเมืองไทยหรือว่าเป็นพรรคการเมืองที่มีความสำคัญในการเมืองไทยและใน การเมืองฝ่ายประชาธิปไตย ได้ ต่อไป คือการเมืองมัน การเมืองแบบที่มี คือโดยเฉพาะมันผ่านการเมืองการเลือกตั้งแบบบัตรใบเดียวมา มันทำให้พรรคการเมืองมีความรู้สึกว่าต้อง ต้องแข่งกันอย่างเดียวอ่ะคือถ้าไม่แข่ง มันก็ไม่ได้เสียงใช่ไหมมันมีบัตรอยู่ใบเดียว พอมาเป็นบัตรสองใบ ก็ยัง ยังติดที่จะแข่งกันมันก็มีลักษณะแข่งเข้มข้น การคิดจะ ประสานร่วมมือกันในในโดยเฉพาะในการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ไม่เกิดซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรมันอาจจะทำให้ แข่งกันเองในหลายพื้นที่นี่ก็เป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของฝ่ายประชาธิปไตย แต่ว่า มันก็เป็นประเด็นที่ ไม่ต้องไปยกขึ้นมาไม่จำเป็นต้องแก้ละ เพราะมันคงคง คงไม่ต้องแก้ต่อไปมันอาจจะพัฒนาไปเป็นพรรคฝ่ายประชาธิปไตยแข่งกันเอง เพื่อที่พรรคหนึ่งเป็นรัฐบาลอีกพรรคหนึ่งเป็นฝ่ายค้านก็ได้นะถ้าพรรคแบบ แบบ สองปสามปอะไรของเขาเนี่ยมันหมดสภาพไปใช่ไหม แล้วพรรคอื่นก็หมดสภาพไปมันก็เป็นอย่างนั้นก็ไม่ต้องห่วง เรื่องว่าจะแข่งแข่งกันเอง การ เป็นพรรคการเมือง มันมีทั้ง โดยเฉพาะในการเมืองไทยบริบทของการเมืองไทยมันมีทั้งแข่งขันกัน ตลอดเวลาและแข่งขันกันเข้มข้นในระหว่างเลือกตั้ง กับเป็นพันธมิตรกัน ตลอดเวลา แต่อาจจะไม่ได้เป็นพันธมิตรกันเท่าไหร่ในระหว่างการเลือกตั้งเพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ไม่อะไร ไม่เป็นปฏิปักษ์กันในการเลือกตั้งหรือถึงขั้นถึงขั้น ใส่ร้ายกันอะไรกันมันคงมันไม่ไม่ควรพัฒนาไป ไปในลักษณะนั้น แต่ว่าการ เป็นพันธมิตรและร่วมมือกัน มันยังต้องมี เนื่องจากเราต้องยังจะต้อง แก้กฎหมายหลายหลายฉบับร่วมกัน เรายังจะต้องแก้รัฐธรรมนูญ ร่วมกัน ซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่อง พื้นฐานเหมือนกันเป็นเรื่องพื้นฐานเป็นเรื่อง ทางยุทธศาสตร์ว่าต้องร่วมมือกันแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ ถ้าแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยไม่ได้ พรรคไหนจะเป็นพรรคใหญ่ไปแค่ไหนก็ตาม ก็จะ ก็จะเจออุปสรรค ก็จะไม่สามารถแก้ปัญหาของบ้านเมืองได้จริงเพราะว่า รัฐธรรมนูญเป็นปัญหา มันก็จะกลายเป็นอุปสรรคต่อการแก้ปัญหาอยู่ดี และบ้านเมืองก็ยังไปไม่ถึงไหนอยู่ดีถ้ากติกาของประเทศนี้ยังไม่เป็นประชาธิปไตยอยู่แบบนี้ การจะทำให้กติกาเป็นประชาธิปไตยได้ มันก็ต้องมีหลายฝ่ายเข้าร่วมและเริ่มต้นจากพรรคการเมือง ฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกัน เพราะฉะนั้นมันในอันเนี้ยผมว่าก็ต้องก็ต้อง ก็ต้องหารือกันไปเรียนรู้กันไปนะครับเวลาแข่งกันมันก็มีกระทบกระทั่งกัน บ้างเป็นธรรมดาก็มาทำความเข้าใจกัน ปรับความเข้าใจกัน หรือไม่ก็ค่อยๆปล่อยให้เวลามันผ่านไปก็อาจจะ เย็นลง แล้วก็ เอาเรื่องที่จะต้องร่วมมือกันมา เฉพาะหน้านี้ก็คือร่วมมือกันจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ แล้วก็วางนโยบายต่างๆร่วมกันในทางที่มันจะ ทำสำเร็จได้ เกิดเป็นผลให้แก้ปัญหาบ้านเมืองได้ และเดี๋ยวก็ต้อง เดี๋ยวอีก step ต่อไปก็ต้องคุยกันอีกอยู่ดีนะครับว่า จะ เอายังไงกับเรื่องรัฐธรรมนูญ เอายังไงกับการที่จะทำให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยหรือแก้ปัญหาหลายเรื่องที่อาจจะต้องทำด้วยการแก้กฎหมาย ใช่ไหมครับปฏิรูปกองทัพปฏิรูประบบยุติธรรมปฏิรูประบบราชการกระจายอำนาจอะไรเรื่องพวกนี้ต้อง ก็ต้องร่วมมือกันอีก ร่วมมือกันทั้งนั้น